ตอนนี้กำลังตั้งขบวนพาเหรดนะคะ มาช่วยหมู่บ้านค่ะ อยู่หมู่ที่ 8 สีแดงสวัสดีค่ะ สวยเชียว ลูกศิษย์ค่ะ <laughs> กำลังตั้งขบวนพาเหรด <laughs> รู้สึกปีนี้สวยกว่าปกติ <laughs> เป็นสาว อะ เหรอ หรือถ่ายวิดีโอลงคลิป <laughs> ได้ แป๊บนึงเดี๋ยวสิถ่าย กำลังตั้งขบวนเป็นกีฬาสี เขาเรียกกีฬาสีประจำตำบลนะคะ มีกี่หมู่บ้านนะมีกี่หมู่บ้าน13ป่ะ13หมู่บ้าน ก็มาเป็นคนคุมขบวนนะคะคุมเด็กๆคุมลูกศิษย์3หมู่บ้านก็จะเยอะหน่อย มี เขาเรียกอะไรนะ ตัวดองแดงดองแดง <laughs> ฮิตนะคะ
สวย ตกใจ ลูกตกใจเลย
เลยอาจารย์
เต็มอยู่หลังเนาะ
ไปหมด หลานก็จะมา
ไปเรื่อยครับไปเรื่อย
สวยแล้วค่ะ ขอบใจค่ะ ฝากเบิ้งเล็กหน่อยนะค่ะ จบแล้วค่ะหมู่8ต่อไปก็จะหมู่อื่นนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปดูเด็กๆกัน โอ้ยกว่าจะมาถึงหน้าขบวนพาเหรด ขบวนแรกเลยนะคะ เดี๋ยวมดดูแล เด็กๆต่อ <laughs> เดินไปเรื่อยๆของเราอะ
นะคะ มีองค์ประกอบของพานพุ่มแล้วก็ รูปพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ
นะครับ
ท่านปลัดชุดสีน้ำเงินนั้นเป็นอะไรคะเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ใช่ใช่ที่ตามเข้ามาอีกก็น่าจะเป็นหมู่ที่10นะครับ เจริญสามัคคีนะครับหมู่ที่10ท่านผู้ใหญ่ทองใสนกแก้วนะครับหมู่ที่10นะครับก็ น่าจะเป็นสีส้ม นะครับ น้องๆหนูๆนะครับน่ารักนะครับมี
จากโรงเรียนมานะคะได้แก่นาย
จบแล้วค่ะหมู่8เหลือแต่หมู่อื่นละ <laughs> หมู่8เลิศแล้วเลิศเลิศเลิศ
ดนตรีศึกษานะครับ
<laughs> แม่ท้าเต้นเลย
แปดองค์ประกอบ ที่ตามเข้ามาน่าจะเป็นหมู่ที่2สุขสำราญ นะครับ
ดนตรีบ่แรงแม่นบ่ ดนตรีบ่แรงแม่นบ่ <laughs> ต้องดนตรีแรงเลยนะ <laughs>
นะครับสำหรับพิธีเปิดแล้วนะครับ ก็จะมีชุดการแสดงนะครับจากเจ้าภาพนะครับให้กับพวกเราได้ชมกันนะครับ จากหนองหมูโนนสง่านะครับ ก็รอชมกันนะครับ หลังจาก ขบวนพาเหรดนะครับเดินสวนสนามนะครับเคารพประธาน เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการแสดงของเจ้าภาพครับหนองหมูโนนสง่านะครับ ของผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ที่ตามเข้ามาน่าจะเป็นหมู่ที่7นะครับ นาล้อมนะครับหมู่ที่7นะครับ ไผ่หนานคงนะครับ
ตอนนี้ก็เดินขบวนเสร็จแล้วนะคะ มารับประทานอาหารค่ะ มีแกงเส้น มีผัดหมี่มีไก่ทอด มีตำบักหุ่งนะคะส้มตำ ทุกคนเหน็ดเหนื่อยกันหมดเลยค่ะ กีฬาสีร่วมใจนะคะ นี่ก็ขออนุญาตกิน ไก่กับผัดหมี่กันค่ะ หมดแรงเหมือนกัน